ท่อนฮุกของเพลงนะครับ ก็ด้วยคุณแผ่นดินนี้ ที่เราได้อาศัย เพราะความเมตตาที่ได้รับ ด้วยรักและผูกพัน จะเติบโตมารับใช้สังคม จะทำให้ท่านรู้ว่าพวกเราสดใส จะทำให้ท่านรู้ว่าพวกเรากตัญญู คนที่มีความกตัญญูอยู่ในตัวตัวเอง จะเจริญรุ่งเรืองครับ ตอนนี้ผมกำลังทำโครงการรอยยิ้มของลูกคือรอยยิ้มของพ่อครับ ผมอยากได้ 10 ล้านรอยยิ้ม จะเอาทั้ง 10 ล้านรอยยิ้มนี้มารวมเป็นรอยยิ้มเดียวครับ นั่นคือรอยยิ้มของพ่อหลวงครับ ทั้งหมด ที่ทำ เพื่อพิสูจน์ว่าประเทศไทยโชคดีที่มีในหลวงครับ